วิธีการให้อึน้องเต็มไวๆพาน้องไป
จะได้
Travel Planet อื่นๆได้ เมนู shop แล้วไปที่ item แล้วไปที่ snack จะเจอ soft serve ในราคา สามพัน เวลาน้องทานหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยค่ะ แต่ก็ต้องทานหลายๆรอบ เพราะฉะนั้นถ้า item ลดราคาเมื่อไหร่ต้องซื้อตุนไว้นะ หรือเล่นมินิเกมเพื่อเก็บเงินวนไปจ้า วันนี้เราจะพาโคโคจินกฮูกของเราไป breed กับมองกาจินะคะเราอยากได้ตาของมองกาจิ แล้วรุ่นต่อไปเราจะไปเลี้ยงที่ภาคพื้นดินค่ะ เลือก breed กับตัวสีขาวเดาได้ไหมนะว่าตัวต่อไปเราอยากเลี้ยงตัวไหน แต่ก่อนอื่นต้องลุ้นเลยว่าให้ฟักไข่ออกมาเป็นสีขาว แล้วอยากให้ตาได้เจ้ามองกาจิมาเต็มๆ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะคะความคาดหมายค่ะทุกคนได้ทั้งตาได้ทั้งสีเจ้ามองกาจิมาเลย
เกิน
ย้าย field กันเลยไปที่เมือง land ขณะที่เราย้าย field อยู่นั้น เจ้าอุกกาบาตมาบุกโลกเราอีกแล้วค่ะ
รอบนี้เราตั้งใจปกป้องน้องๆมากๆเลยนะคะ
เพราะว่ารอบที่แล้วน้องหัวปูดหัวโนน่าสงสารมากเลย
ในที่สุดรอบนี้เราก็ปกป้องได้สำเร็จนะคะ น้องๆ happy กันใหญ่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะเฉลยนี้เราตั้งใจเลี้ยงเจ้ามีมิจินั่นเอง
รอบ
ตั้งแต่
แต่
เจ้ามีมิจิถ้าให้ดีก็คือจะต้องมี Miscare สักหนึ่งอัน
เปลี่ยนร่างก็ไม่ได้ดูแลเลยทำไม พายุไม่ขึ้นเลยสงสารน้อง
จริงๆไม่มีก็ได้นะ
แบบร้องไห้แล้วร้องไห้อีก
แต่ว่าห้ามมีพระอาทิตย์กับข้าวปั้นให้ครบห้าไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นอีกตัวหนึ่งตอนนี้ก็มีการถกเถียงนิดหน่อย
หึ ไม่ใช่ก็บาง
หน่อย
ที่จะทำ Miscare นั้นมันทรมานหัวใจเรามากเลยน้องจะทำหน้าเศร้าร้องไห้เราก็มีก้อนอึเต็มไปหมดเลยเราก็โดนกล่าวหาว่าเราดูแลน้องไม่ดี
ตัวละครมันจะต้องมีพายุขึ้นหนึ่งอันอะไรเงี้ยบางอันต้องสองอันสามอันสี่อันแล้วก็หกอันบวก แบบต้องห้ามตายไง ถ้า
แต่
ในที่สุดน้องมีมิจิก็มาหาเรานะคะ น้องน่ารักมากเลยหลังจากนั้นเราก็ไป
หลัง
breed กับเจ้าเหมียวจีอีกคราวนี้แหละเราจะต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูบ้าง
อีก
แต่รอบแรกเจ้าเหมียวจีไม่ยอมนะคะก็เลยต้องจีบน้องใหม่อีกครั้งหนึ่งรอบที่สองก็สำเร็จค่ะ
คะ รอบ
นี้ถ้าสมมติว่าเราได้ตัวสีชมพูเราจะพาน้องไปเลี้ยงที่
เรา
field น้ำเราจะต้องแก้มืออีกครั้งหนึ่งรอบหน้าเราจะต้องได้น้องอะโคโลพัจจิให้ได้เลยเพราะว่ารอบก่อนใน
เรา เพราะ
field น้ำตัวสีชมพูเราตั้งใจจะให้เป็นอะโคโลพัจจิเราเลี้ยงผิดพลาดกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปเลย
ที่ แต่
เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนฟักไข่ว่าจะได้สีชมพูเจ้าเหมียวจิแล้วจะได้ตาแป๋วๆจากมีมิจิไหมนะว้ายทุกคนเหลือเชื่อมากมาสีชมพูเหมือนเหมียวจิแล้วก็ตาเป็นมีมิจิจริงๆตานั้นเป็นยีนมาจากเจ้ามองกาจิตัวก่อนที่เราไป
จาก เหลือ
breed กับนกฮูกโคโคจินะคะแล้วลูกเจ้าสองคนนี้เราก็เลี้ยงให้เป็นมีมิจิเอามีมิจิไป
เอา
breed กับเหมียวจิอีก ตอนนี้ก็ได้เจ้า baby สีชมพูแล้วก็ตาแป๋วๆน่ารักมากเลยเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีนึงว่าอะโคโลพัจจิเราจะได้ไหมนะ
ทีนี้
เราขึ้นรูปตัวอย่างอะโคโลพัจจิให้ดูแล้วน้องน่ารักมาก ถ้าได้นะตาจะคล้ายๆกัน แต่ของเราจะมีแก้มสีชมพูด้วย อันนี้เป็นร่าง baby สักพักหนึ่ง หลังจากฟักไข่ได้ไม่นานก็จะพัฒนาร่างกลายเป็นร่าง
น้อง
kit เลยค่ะ
อย่างที่
ที่เคยบอกนะคะ ร่าง kit เป็นร่างที่สำคัญมากๆเลยที่จะกลายร่างไปเป็นร่าง
ในการที่
young แล้วก็กลายร่างไปเป็นร่าง adult ให้เป็นไปตามตัวที่เราต้องการคืออาหารที่น้องทาน
ให้ ก็ และก็จำนวน Miscare ค่ะ